สวัสดีค่ะ พบกับอีหมอที่ช่องเสรีกางไพ่กันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เราก็มาดูดวง สิบสอง ราศีกันมาถึงชาวราศีพฤษภกันแล้ว ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราจะมาดูกันว่าในเรื่องของการงานการเงินความรักสุขภาพและโชคลาภชาวราศีพฤษภจะเป็นยังไงกันบ้าง สำหรับใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆและคลิปต่อๆไปให้อีหมอด้วยนะ ใครดูแล้วรู้สึกว่าชอบหรือว่าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันบ้างนะคะ การดูดวงจะเป็นการดูดวงแบบ general reading ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงกับทุกคนเลยก็ได้เพราะว่าเสเปิดไพ่แค่กองเดียวนะ ส่วนไหนที่พอจะนำไปปรับใช้ได้ก็สามารถนำคำแนะนำของเสไปปรับใช้ได้เลยนะคะ อยากให้ทุกคนฟังเป็นวิทยาทานเท่านั้นเนาะอ่ะเริ่มเรื่องงานของชาวราศีพฤษภกันเลยนะคะ โอ้โห ดีแบบดีมากจริงๆ เรื่องเรื่องงานสำหรับคนที่ทำงานประจำหรือทำธุรกิจส่วนตัวในช่วงเดือนนี้มีแนวโน้มว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีมากขึ้นกว่าเดิม หลายคนอาจจะรู้สึกว่าก่อนหน้านี้มันจะดูเงียบๆซบเซาเพลาๆลงไป แต่ลูกค้าลูกค้าที่เคยชอบหรือว่าคุณเคยบริการเขาดูแลเขาอย่างดีเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาไม่เขาอาจจะเคยไปอุดหนุนที่อื่นแล้วเขาไม่ถูกใจอ่ะเขารู้สึกว่าเขาประทับใจในการบริการในการให้ความสำคัญกับลูกค้าของคุณ มันเลยมีการปากต่อปากค่ะมีการพูดถึงมีการนำสินค้าหรือธุรกิจของเราเนี่ยไปพูดถึงในทางที่ดีและแม้แต่การบริการของเราด้วยเช่นเดียวกัน มันก็เลยทำให้ในช่วงเดือนนี้มีโอกาสที่เราจะมีฐานลูกค้าเพิ่มขึ้น ไม่ว่าคุณจะทำงานเป็นเซลล์หรือว่าคุณจะทำธุรกิจที่ขายของขายแบรนด์สินค้าของตัวเองก็ตามนะคะ มีมีการนำไปพูดต่อในทางที่ดี ซึ่งมีโอกาสที่ธุรกิจของคุณจะก้าวหน้าหรืองานของคุณเนี่ยจะก้าวหน้ายอดคงยอดขายจะดีขึ้นกว่าเดิม จะได้จากลูกค้าประจำที่นำไปบอกต่อและลูกและลูกค้าประจำของเราเนี่ยก็จะวนเวียนกลับมาอุดหนุนมาซื้อ และก็มาใช้บริการเราค่อนข้างจะบ่อยในช่วงเดือนสิงหานี้ แต่ทีเนี้ยช่วงเนี้ยมันจะเป็นช่วงที่พอเราเหมือนเจอปัญหาหลายๆอย่างมาในช่วงเดือนก่อนหน้า มันอาจจะมีการปลีกวิเวก เหมือนแบบว่าไม่อยากจะเข้าสังคม ไม่อยากจะเจอผู้เจอคน ไม่ชอบตอบคำถาม ไม่ชอบความวุ่นวาย ไม่ชอบความจุกจิกจู้จี้ มันอึดอัดใจ เราก็เลยจะมีการปลีกวิเวก ซึ่งจริงๆเสจะบอกว่าอาจจะต้องฝืนใจตัวเองนิดเดียว คือบางครั้งเนี่ยเราจะปลีกตัวเองก็ได้ค่ะ มันไม่ได้มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว แต่ว่าให้มันเป็นช่วงที่เราพักผ่อน เราอยู่บ้าน เราอยู่ในเซฟโซน อ่ะอันเนี้ยได้แต่ถ้าสมมติคุณอยู่ในสังคมมันต้องมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนบ้าง เพราะถ้าคุณมีปฏิสัมพันธ์กับผู้ผู้คนนะ มันจะมีการต่อยอด บางคนเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเขาไม่ได้ดีอ่ะเขาเหมือนแบบพยายามจะเข้ามาทำดีแต่เขาไม่ได้ดีกับเราจริงๆมันเป็นปกติค่ะที่เราจะต้องเจอแต่แต่การที่คุณมีปฏิสัมพันธ์กับคนหลายๆคนเนี่ยไม่ใช่ว่าคุณจะเจอแต่คนไม่ดีอย่างเดียวมันก็มีโอกาสที่คุณจะได้เจอคนที่ดีคนที่เขามีแนวคิดวิธีคิดอะไรที่มันฉีกแล้วมันแตกต่างจากคุณซึ่งมันดูมีความน่าสนใจมากๆเหมือนกันถ้าสมมติว่าคุณมีการพูดคุยบ้างไม่จำเป็นต้องสนิทสนมไม่จำเป็นต้องเล่าเรื่องส่วนตัวไม่จำเป็นที่เราจะต้องทุ่มเทให้ใจเขาไปเกินร้อยแบบนั้นนะคะการเป็นเพื่อนร่วมงานกันหรือการเป็น มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องทุ่มเทความรู้สึกให้เขาอย่างเต็มที่ เราก็แค่รู้จักกันเพื่อดูว่าเขามีแนวคิดวิธีคิดวิธีการจัดการวางแผนอะไรต่างๆแบบไหนและเราจะได้นำมาปรับใช้ในแบบของตัวเองได้ซึ่งมันก็จะส่งผลดีกับตัวเราด้วยทำให้งานของเราธุรกิจของเราขยับขยายเติบโตได้ดีมากๆเดือนนี้นะเสียแค่เรื่องเดียวคือไม่ค่อยเข้าสังคมนิดนึงอาจจะหลายๆคนนะคะเจอปัญหาอะไรหลายๆอย่างมาเยอะเนาะบางครั้งมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเออเข้าสังคมไปก็มีแต่ปัญหาไม่ค่อยอยากจะแบบวุ่นวายอะไรกับใครสักเท่าไหร่เนี่ยถ้าคุณมีปฏิสัมพันธ์เพิ่มขึ้นแต่เอาจริงๆนะต่อให้คุณไม่มีปฏิสัมพันธ์ใช่ไหมลูกค้าประจำลูกค้าเก่าๆหรือว่าคนที่เขาเคยใช้บริการกับคุณน่ะเขาจะรู้สึกว่า มันไม่มีใครที่บริการดีได้เท่าคุณแล้วอะถึงคุณจะรู้สึกว่าดีขนาดนั้นเลยเหรอแต่เอาจริงๆเขาอาจจะเป็นความรู้สึกของเขาที่ คนอื่นไม่ได้ใส่ใจในเรื่องนี้แต่คุณใส่ใจซึ่งเขาประทับใจนะคะมันจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแล้วเขาก็พยายามที่จะผลักดันหรือสนับสนุนคุณแม้แต่หุ้นส่วนผู้ใหญ่หรือลูกค้าสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวด้วยเหมือนกันแม้แต่คนที่ทำงานประจำบางครั้งเนี่ยคุณอาจจะไม่ได้ ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองดูแลดีแต่คุณก็ทำแบบเนี้ยเป็นเหมือนกิจวัตรเป็นปกติของตัวเองแต่ลูกค้าที่เขามาอุดหนุนคุณเขามาดีลงานกับคุณเขามาทำงานร่วมกับคุณเขารู้สึกว่าคุณใส่ใจรายละเอียดเล็กๆจริงๆแล้วเขาก็อยากจะร่วมงานกับทีมของคุณแล้วก็ตัวคุณเองด้วยนะคะมันก็เลยทำให้ในช่วงเดือนนี้คุณอาจจะได้รับการสนับสนุนหรือได้รับการโปรโมทเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในอนาคตในช่วงสิ้นปีดีกว่าในช่วงสิ้นปีเพราะ ลูกค้าหรือว่าผู้ใหญ่เนี่ยเขาเห็นถึงความสามารถเห็นถึงผลงานและเขารู้สึกว่าความความละเอียดอ่อนของคุณน่ะมันทำให้ถ้าเขาผลักดันคุณให้เติบโตก้าวหน้าคุณจะมี power ในการทำงานมากขึ้นซึ่งการบริการการดูแลการใส่ใจลูกค้าของคุณเนี่ยมันก็จะมีเพิ่มขึ้นเขาก็เลยจะให้การสนับสนุนเรื่องนี้กับคุณนะคะปลายปีมีข่าวดีแน่ๆเลยอ่ะชาวพฤษภส่วนคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวคุณไม่ต้องแบบเฮ้ยแล้วฉันจะไปมีข่าวดีแบบนี้ได้ยังไงมีค่ะธุรกิจของคุณต่อให้ตอนนั้นมันดีแล้วมันจะมีแนวโน้มว่าจะดีขึ้นอีก มีฐานลูกค้าเพิ่มขึ้นอีกยอดขายสูงขึ้นอีกจากการบริการอย่าทิ้งความน่ารักความเอาใจใส่ของตัวเองไปเด็ดขาดเลย เลยนะคะ สิ่งนี้สำคัญมากๆเพราะทุกคนชอบคุณชอบธุรกิจของคุณชอบการบริการของคุณต่อให้เขาไปซื้อที่อื่นที่มันใกล้เคียงกันมากแค่ไหน เขาก็จะย้อนกลับมา เพราะเขารู้สึกว่านี่แหละ ทุกลูกค้าทุกคนชอบแต่มันก็จะมีบ้างที่เราจะเจอลูกค้าเหลืองเยอะเหลืองมากจุกจิกยุ่มยิ้มมีบ้าง เรายังคงเป็นเราเหมือนเดิม ดูแลเหมือนเดิม เป็นแบบเดิม ทุกอย่างดีแน่นอนค่ะ มีโอกาสที่ภายในปีนี้ปีหกหกเราเนี่ยมีเกณฑ์ที่ธุรกิจของเราอาจจะได้ขยับขยาย มีบางอย่างเพิ่มเติม หรือบางคนขยายเป็นสาขาไปเลยก็ได้เหมือนกันนะคะ โอ๊ย เป็นข่าวดีมากสำหรับชาวพฤษภ ถึงเดือนนี้มันจะยังไม่ได้ขยายทันที แต่มันเป็นเหมือนนิมิตหมายที่ดีค่ะ ว่ามีโอกาสที่มันจะเติบโตและก้าวหน้าได้มากขึ้นเรื่อยๆเลย สำหรับคนที่ตกงานนะคะ เสมองว่า ในช่วงเดือนนี้ไม่ใช่ว่าไม่มีงานนะ แต่ว่างานที่คุณจะได้อะมันมันอาจจะเป็นลักษณะของคนฝากให้ ซึ่งตรงกับสายงานคุณไหมก็ถือว่าดีในระดับหนึ่งเลย ใกล้เคียงกับสายงานเราอาจจะต้องมีการเรียนรู้อะไรใหม่ๆเพิ่มเติมสักเล็กน้อยนะคะ ประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ แต่ว่ามันไม่ได้มันไม่ได้เหลื่อมล้ำจากสายงานของคุณโดยตรงอาจจะมีแค่เพิ่มเติมมาบ้าง เรียนรู้เพิ่มบ้าง แล้วก็ฐานเงินเดือนสวัสดิการอยู่ในเกณฑ์ที่ดีจริงๆ ดีมากด้วย ซึ่งคุณจะรู้สึกว่า เฮ้ย เขาฝากงานให้เราแล้วเราจะได้รายได้ดีขนาดนี้เลยจริงๆหรอ มันอาจจะไปตรงความต้องการของทางบริษัทหรือทางองค์กรพอดี โปรไฟล์ก็ดี ผลงานความสามารถตลอดเวลาที่ผ่านมาก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่แปลกค่ะที่เราจะได้ฐานเงินเดือนที่มันสมเหตุสมผล และเราผ่านโปรไปแล้วอาจจะได้เลื่อนเอ่ออาจจะได้ขึ้นเงินเดือน ได้เงินเดือนสูงขึ้นกว่าที่เดิม ถึงจะไม่เยอะนะคะ แต่ว่ามันก็เป็นสัญญาณที่ดีว่าถ้าสมมุติว่าเรายังคงเส้นคงวาสม่ำเสมอทำงานเต็มที่ มีความพยายามมีความตั้งใจพร้อมเรียนรู้ตลอดเวลา เราอาจจะได้เลื่อนเอ่อขึ้นเงินเดือนไม่ใช่เลื่อนขั้นอีกแล้ว ขึ้นเงินเดือนเนี่ยในทุกๆปีหรือถ้าเขากำหนดแบบสองปีครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยก็ตามตามที่เขากำหนดตามกฎของบริษัทเลย แต่มันมีโอกาสที่มันจะเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆ และถือว่างานที่คุณจะได้ครั้งต่อไปเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆนะคะ แต่ทีนี้ก่อนที่จะมีคนฝากงานให้ ก่อนที่จะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยตรงนี้ คุณต้องพูดค่ะ คุณต้องไปลองถามลองคุยลองปรึกษาผู้ใหญ่ หรือถ้าคุณรู้สึกว่ามันไม่มีคนที่สามารถช่วยได้จริงๆเอ่อ หางานผ่านออนไลน์นะคะ หางานผ่านออนไลน์หรือดูบริษัทที่มันเป็นบริษัทต่างประเทศ บริษัทต่างชาติ มีส่วนเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างประเทศ หรือเป็นเกี่ยวกับพวกออนไลน์เนี่ยได้ดีด้วยนะคะ ถึงบางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ไม่ได้ตรงกับสายงานที่ฉันเรียนมาอ่าฉันไม่ได้เรียนเกี่ยวกับพวก online marketing มาเลยอย่างเงี้ย แต่ว่าฉันได้ทำงานสายนี้ มันมันใกล้เคียงกับสายที่ฉันเรียนมายังไง คือจริงๆอย่างที่เสบอกไปว่ามันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะได้งานใหม่ มันอาจจะเป็น way นี้เลยค่ะ แต่แค่ไม่ตรงคือไม่ใกล้เคียงกับสายที่คุณเรียนมาหรือสายงานที่คุณมีประสบการณ์มานะคะ มันได้เหมือนกัน แต่ว่าถือว่าโดยรวมแล้วงานก็ดี สังคมถือว่าดีในระดับหนึ่ง เรื่องฐานเงินเดือนก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่แล้ว อันนี้ใครๆก็ต้องการใช่ไหม แถมสวัสดิการก็ เหมือนต่างประเทศเลยค่ะ คือให้สวัสดิการกับพนักงานเนี่ยเต็มที่ แล้วก็คุ้มครองในเรื่องที่เรารู้สึกว่าเออของบริษัทไทยอะไรเงี้ยอาจจะยังไม่มีในส่วนนี้ ดีดีดีเลยนะคะ ส่วนคนที่รู้สึกว่าอยากได้งานที่มันตรงกับสายที่เราต้องการอะไรเงี้ย เดือนนี้อาจจะยังไม่ได้นะคะ อ่ะ ต่อมา เรื่องการเงินของพวกคุณ โอ้โห บางคนบอกว่า อ้าว เรื่องงานดีแล้วทำไมการเงินไม่ดีเสียต้องบอกก่อนนะว่า เรื่องงานเนี่ยแต่ละคน เออไม่ใช่เรื่องเงินแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันค่ะ บางคนมีหนี้มีสิน บางคนมีค่าใช้จ่ายจุกจิก มีเรื่องต้องรับผิดชอบอย่างเช่นรับผิดชอบลูก รับผิดชอบพ่อแม่ รับผิดชอบคนในครอบครัวอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้คุณหมุนเงินไม่ทัน แต่ส่วนหน้าไพ่เนี่ยบอกว่าคุณมีคนในครอบครัวต้องดูแลจริงๆ และบางทีเนี่ยมันเป็นเรื่องแบบเล็กๆ เสียเล็กๆ เสียน้อยๆ เสียจุกจิกยุ้มหยิมยุ้มหยิมอย่างนี้ แต่คุณรู้สึกว่าเออมันก็เยอะเนาะ รายรับอย่าคาดหวัง Tower มันไม่ได้บอกว่ารายรับคุณจะพินาศนะคะ <laughs> ไม่ใช่ บางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันเป็นตึกพังเนาะ มันพินาศแน่ๆ ไม่ใช่ รายรับของคุณเนี่ย ถ้าคุณทำด้วยความตั้งใจเต็มที่ มีความกระตือรือร้น มีความสม่ำเสมอมุ่งมั่นของคุณไปเรื่อยๆ โดยที่คุณไม่คาดหวังว่ามันจะต้องดีเท่านั้น perfect แบบนี้ เป็นอย่างโน้นอย่างนี้ คุณทำไปเต็มที่ของตัวเองเลย การเงินมันจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีมากขึ้นค่ะ ดีมากขึ้นแบบสูงมากๆด้วยบางคนก็จะมองแค่ตำแหน่งไพ่ใบเดียวว่า เอ้ย Tower น่ะมันไม่ดีนะ มันไม่ใช่ไม่ดีค่ะ เขาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่เราคาดเดาไม่ได้หรือว่าเราไม่มั่นใจว่ามันเกิดจากอะไรแค่นั้นเองนะคะ แต่รายรับเนี่ยมันมีเกณฑ์ที่จะเพิ่มขึ้น แล้วก็มาแบบเฮ้ยได้ไงอะแบบนี้บ่อยนะ คนที่เราเคยช่วยเหลือเคย support เนี่ยสมมตินะคะ ว่าใครที่มีคนที่เป็นลูกหนี้ลูกสินอะไรอย่างเงี้ยอยู่อะเขาจะค่อยๆทยอยคืนเงินให้คุณโดยที่คุณไม่ต้องทวง คนที่เดือดร้อนเรื่องการเงิน คุณไม่ไม่ได้เชิงว่าไปขอหยิบขอยืมด้วยซ้ำ แต่เหมือนไปเล่าความทุกข์ของตัวเองให้ฟัง ได้เงินมาแบบงง งงไม่รู้จะงงยังไงแบบ เฮ้ย จู่ๆ คนคนนี้ก็โอนเงินมาแล้วบอกว่า เออ เอาไปจัดการเรื่องของตัวเอง แล้วไม่ได้ให้ยืมนะ ให้ไปเลย หลายคนจะรู้สึก Amazing Thailand มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ คือช่วงนี้ เรื่องการเงินสำหรับตัวคุณเอง คุณอาจจะรู้สึกว่ามันยังสะดุด มันยังติดขัดแต่มันจะมีเรื่อง Amazing เกิดขึ้นช่วงประมาณปลายเดือน เอ้ย กลางเดือนถึงปลายเดือนเลยนะคะ เรื่อง <coughs> การเงินมันจะมีเข้ามาแบบงงๆ เข้ามาแบบที่เราไม่คิดว่ามันจะได้ แล้วก็เงินที่อ่ะสมมติบางคนนะ ได้เงินประกันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แล้วยืดเยื้อคาราคาซังมาไม่รู้จะได้เมื่อไหร่ เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณมีโอกาสจะได้เงินประกันในส่วนนั้น เงินที่ได้มาแบบงงๆอะค่ะอืมมันจะมาแบบนี้นะคะ ส่วนใครที่มีหนี้สินคุณก็ไม่ต้องกังวลเช่นเดียวกัน คุณอาจจะรู้สึกว่าไม่น่าจะจ่ายทันมาแบบฉิวเฉียดเลย อาจจะก่อนล่วงหน้าคาบเส้นยาแดงผ่าแปดเลยอะ นิดหนึ่งนะคะ อย่างเช่นคุณต้องจ่ายภายในวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ คุณอาจจะได้เงินครบ และเผลอๆบางคนได้เงินแบบมากกว่าที่ตัวเองจะต้องจ่ายหนี้และสามารถเก็บไว้สำรองไว้เพื่อที่จะจ่ายหนี้ในเดือนถัดไปได้ด้วยนะคะสำหรับคนที่มีหนี้บ้านหนี้รถหรือค่าใช้จ่ายต่างๆของตัวเองเนี่ยคือบริหารจัดการได้ไม่น่าเป็นห่วงเลยนะส่วนคนที่รู้สึกว่าเออมันไม่ได้มีลูกหนี้ไม่ได้มีอะไรเลยแบบ เออเรา เป็นหนี้เป็นหนี้นอกระบบด้วยแล้วก็หมุนเงินไม่ทันจริงๆด้วย ไม่ได้เคยให้ใครหยิบยืมเพราะว่าไม่มีจริงๆแล้วเราจะไปพึ่งพาอาศัยคนอื่นได้ไหมได้ค่ะ จะเป็นผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายในครอบครัวจะดุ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 มากดุจนเรารู้สึกแบบไม่กล้าไปขอยืมแต่ถ้าเราไปพูดกับเขาไปอธิบายให้เขาฟังว่าเอ้ยมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นความพลิกผันที่มันเกิดขึ้นมันเกิดจากอะไรเขาจะเข้าใจแต่เขาก็จะบ่นแบบว่าเนี่ยไม่รอบคอบบอกแล้วใช่ไหมว่าทำไมไม่อย่างนั้นอย่างนี้เออเขาจะเป็นเวประมาณนี้เฉยๆแต่สุดท้ายให้ไหมให้ค่ะแล้วไม่ใช่ให้แค่เศษหนึ่งส่วนสี่เศษหนึ่งส่วนสามเศษหนึ่งส่วนสองนะไม่ใช่ ให้เต็มจำนวนเผลอๆให้เงินติดตัวเอาไว้ เอาเงินไปจ่ายหนี้เฉยๆมันจะไปพออะไรเอาเอาเอานี่ไปหน่อยนึงแล้วกันก็เอาไปเผื่อใช้จ่ายอะไรเขาจะเป็นแบบนี้แล้วเขาจะเป็นคนค่อนข้างหน้าใหญ่เพราะฉะนั้นโอ้ถ้าเขาให้เงินมาปุ๊บนะคุณขอบคุณแบบรู้สึกซาบซึ้งในน้ำใจของเขานะเขาจะยิ่งแบบเอ้ยถ้าเดือดร้อนมาแกนึกถึงฉันได้เลยเขาจะเป็นแบบนี้นะคะแต่ห้ามพูดถึงเขาในทางไม่ดีให้เขาได้ยินเด็ดขาดเขาจะรู้สึกว่านี่คือศัตรูถ้าคุณจะเป็นพันธมิตรกับเขาแล้ว สมมุติว่ายังเดือดร้อนอยู่อยากให้เขาช่วยเหลือถึงเขาจะให้เป็นการยืมแต่คุณไม่ได้เสียดอกเท่าคุณไปกู้นอกระบบแน่นอน คุณจะต้องพูดกับเขาดีๆและทุกเรื่อง ที่คุณจะทำไม่ว่าจะยืมเขาหรืออะไรก็ตามหรือจะให้เขาช่วยเรื่องอะไรเนี่ย คุณจะต้องมีเหตุผลให้เขาในระดับหนึ่งแล้วก็พูดว่าที่คุณมาพึ่งเขาเนี่ยเป็นเพราะว่า คุณรู้สึกว่าเขาเป็นคนเดียวที่สามารถจะช่วยเหลือคุณได้เพราะว่าเขาดีกับคุณมากๆแค่นี้เลยค่ะเขาจะรู้สึกว่าได้ฉันช่วยเธอได้นะคะอันนี้ในกรณีที่คุณเดือดร้อนนะเฉพาะคนที่เดือดร้อนเท่านั้นนะคะ <coughs> โชคลาภล่ะมาดูโชคลาภสิว่าพิกเอ้ยพิกสิกแล้วพฤษภจะมีโชคไหม โอ้โห <laughs> เอ้ยไม่มีจริงๆเธอไม่มีโชคเลยอะถ้าโชคเธอจะได้คือโชคจากน้ำพักน้ำแรง ถ้าเป็นโชคลาภแบบเสี่ยงโชคอะบอกตรงๆนะทุกขลาภร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกขลาภคือคุณต้องเสียเงินก่อนแล้วเสียเงินก้อนใหญ่คุณถึงจะได้โชคมาทุกครั้งมันจะเป็นแบบนั้นในช่วงสิงหาคมนี้ไม่ว่าคุณจะเล่นหุ้นหรือเล่นหวยก็ตามมันจะมีเรื่องที่คุณต้องเสียเงินก้อนใหญ่แบบเป็นหมื่นอ่ะคุณจะได้หมื่นคืนมาแต่คุณอาจจะได้กำไรแบบหมื่นสองหมื่นห้าอะไรเงี้ยคือได้สองพัน สองพันห้าพันประมาณนั้นนะคะส่วนสายการพนันคือโยนตัวเองทิ้งไปเลยเพราะว่าไม่ได้เลยและเป็นเดือนจมจมแบบจมจริงๆยับยั้งชั่งใจตัวเองก็ไม่ได้เสียหายจนกลายเป็นหนี้เป็นสินเพิ่มขึ้นหยุดได้หยุดเลยนะคะหุ้น เปลี่ยนโบรกเกอร์แล้วหยุดไปก่อน ต้นเดือนยังพอเล่นได้ กลางเดือนถึงปลายเดือนต้องเทก่อน คือลองคำนวณลองหยุดก่อนนะ แล้วดูหน้าหน้ากราฟของมันอีกทีนึง แล้วเราค่อยว่ากันอีกทีนะคะ เพราะว่าเดือนสิงหานี้กลางเดือนถึงปลายเดือนคือพังพินาศจริงๆ ถ้าคุณทุ่มเล่นเหมือนเดิม เพราะมั่นใจในโบรกเกอร์ตัวเองหรือมั่นใจในความสามารถของตัวเอง มันจะเกิดข้อผิดพลาดขึ้น มันจะมีมันจะมีสะดุดมีติดขัดเรื่องเกี่ยวกับการเงินต้องระวังนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของโชคแบบไม่ได้เสี่ยง มันจะได้มาจากคนเจ็บคนป่วย หรือ มาจากการการเดินทางระยะไกล สมมุติว่าญาติผู้ใหญ่เราอยู่ต่างประเทศ เขาเดินทางกลับมา อาจจะได้ทีเนี้ยมันไม่ได้ได้เป็นเรื่องของเงินอย่างเดียว มันจะได้เป็นของกินของฝากอะไรพวกเนี้ยได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือลาภลอย มีโอกาสได้ แต่ถ้าเป็นหวยเป็นหุ้นเป็นอ่ะโชคลาภจากการเสี่ยงโชคทั้งหมดทั้งมวล เดือนนี้เป็นเดือนไม่ดี ดีแค่ต้นเดือน ถ้าสมมติคุณจะซื้อหวยซื้อหวยช่วงต้นเดือนได้ กลางเดือนเลิกเล่นก่อนนะคะ แล้วเดือนถัดไปค่อยว่ากันอีกที เดือนนี้ไม่ work จริงๆ ได้น้อยคือถ้าได้คือได้แบบกระหยิ่มกรื๋ยนึงอะแบบ อาจจะยี่สิบบาทห้าสิบบาทอะไรประมาณนี้ตัวละร้อยตัวละห้าร้อยนี่คือไม่ได้ไม่เฉียด หรือบางคนมีวาสนาก็สูงที่สุดได้แค่ตัวละร้อยคูณร้อยแบบนั้นนะคะ เรื่องสุขภาพ ของคนพฤษภนี่ โอ้ดูความเครียดลดลงเนาะจากเดือนก่อนๆนะคะ อาจจะมาปวดไหล่บาแคโฮช่วงล่างนี่น่ากลัวมากเลยนะใครที่นั่งนานๆนะคะระวังหน่อย <coughs> เอวก้นต้นขาไหล่บ่าแขน มีอาการออฟฟิศซินโดรมเลยแล้วกำลังลามไปที่กระดูกสันหลังเดี๋ยวเราจะไปว่ากันช่วงล่างอีกทีคือตอนนี้มันจะลามไปที่กระดูกสันหลังอาหารการกินกินข้าวไม่ค่อยเป็นเวลาอาจจะมีเรื่องกรดไหลย้อนหรือเอ่อรู้สึกปวดท้องหน่วงๆปวดท้องบิดๆอย่างเงี้ยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของระบบลำไส้นะคะไม่ได้ร้ายแรงไม่ได้รุนแรงมันจะมีบ้างในบางช่วงที่เรากินอาหารที่ธาตุมันหนักอะอย่างเช่นกินของที่ ธาตุมันหนักแล้วกินน้ำน้อยอะมันทำให้ ฉันจะพูดแล้วมันจะดูนี่ไหมกินข้าวอยู่ขออภัยนะคะคือมันจะทำให้อุจจาระของคุณมันแข็งแล้วมันหนืดทีนี้พอคุณกินน้ำน้อยมากๆอะ ร่างกายมันก็จะไปดูดซึมน้ำจากส่วนอื่นๆที่มันพอจะดึงออกมาได้ ลำไส้นี่จะเป็นส่วนหนึ่งที่ถูกดึงน้ำด้วยเหมือนกันถ้าสมมติว่าคุณกินน้ำน้อยเกินไปร่างกายรู้สึกว่ามันไม่พอเขาจะไปดึงน้ำส่วนอื่นๆทีเนี้ยมันจะกลายเป็นปัญหาแล้ว ทำให้มีอาการท้องผูก แล้วก็รู้สึกว่าท้องมันบิดๆท้องอาการท้องปั่นป่วนแบบนี้นะคะ แต่รุนแรงไหมไม่ได้ถึงขั้นแบบจะต้องเป็นมะลงมะเร็งหรืออะไรไม่ไม่คือมันแค่มีอาการปวดท้องหน่วงๆปวดท้องบิดๆแล้วก็กินน้ำเพิ่มขึ้นหน่อยแล้วก็พยายามกินอาหารที่มันเป็นธาตุเบานิดนึงนะคะอย่ากินแต่ธาตุหนักอย่างเดียวส่วนที่สำคัญเลยคือเอวก้นต้นขา ช่วงล่างตรงนี้แม้แต่กระเพาะปัสสาวะก็ต้องระวังเช่นเดียวกัน หลายคนอั้นฉี่บ่อยนั่งค้างท่าเดิมนาน บางคนนั่งขัดสมาธิ นั่งอยู่กับที่นานๆเนี่ยคุณข้อเข่าเสื่อมได้นะ ระบบไหลเวียนโลหิตไม่ดีนะคะ ระวังกล้ามเนื้ออ่อนแรง กล้ามเนื้อขาอ่อนแรง เขามีสัญญาณเตือนแล้วว่าบางที เหมือนนั่งค้างท่านี้นานๆอยู่ปุ๊บลุกขึ้นมาปุ๊บเดินแล้วเหมือนคนเดินไม่เป็นอ่ะ ก้าวขาไม่ได้เดินแบบ เดินไม่ถนัดอย่างเงี้ย หรือมีอาการหน่วงชา อย่าปล่อยให้เป็น อย่าปล่อยให้เป็นแบบนั้นนานๆ ยืดขาออกไปบ้าง งอขาได้ยืดขาออกบ้าง ยืดเส้นบ้างอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะช่วยได้ลดการเกิดปัญหาตรงนี้ได้ แต่ถ้าคุณปล่อยสะสมไว้นานอ่ะ ไม่ดีกับสุขภาพในอนาคตแน่นอน ยิ่งถ้าคุณอายุทำแบบนี้มาตั้งแต่อายุยังน้อย จนตอนนี้คุณอายุเยอะแล้ว ระวังนะคะ จู่ๆกล้ามเนื้อขาจะอ่อนแรงแล้วเดินแบบอ่อนเปลี้ยเพลียแรงไปเลยนะ เดินเดินอยู่แล้วล้มพลับลงไปอย่างเงี้ย ก็มีหลายคนที่ไม่เคยเป็นจู่ๆก็เป็นจนต้องไปกายภาพบำบัดก็มีหลายคนเหมือนกันต้องระวังด้วยนะ ร้ายแรงไหมตอนนี้ยังไม่ร้ายแรงค่ะ เขาเป็นสัญญาณเตือนแต่หลายคนอ่ะคือนั่งนั่งค้างแบบนี้นานแบบนานเกินไปอ่ะจนเสรู้สึกว่าบางคนก็รู้สึกตัวแหละว่าเหมือนบางครั้งก็มีอาการแบบปวดเข่าปวดแข้งบางทีก็เป็นตะคงตะคริวได้เหมือนกันนะคะอ่ะเรื่องโอ้โหความรักจะบอกความรักสำหรับคนโสดกับคนที่แอบชอบนี่ต้องบอกตรงเลยว่า อ่ะคนโสดนี่คือตัดเลยค่ะจะมีเข้ามาไม่มีช่างมันค่ะตัดทิ้งไปเลยเพราะว่าเข้ามาไม่ดีเลยค่ะ มันจะเป็นช่วงของกฎของแรงดึงดูดที่คุณจะไปดึงดูดคนที่ไม่มีเจ้าเข้าเจ้าของก็เป็นคนที่ดูแบบคาดเดายากลึกลับจนทำให้คุณเครียดแล้วตัวคุณเองเนี่ยกำลังจะก้าวกระโดดในเรื่องของงานถ้าคุณไปคว้าเรื่องความรักเอาไว้มันอาจจะมีผลกระทบกับเรื่องงานและทำให้ทุกอย่าง drop ลงได้เพราะฉะนั้นเป็นไปได้อย่าเพิ่งไปโฟกัสกับเรื่องของการเอ้ยอย่าอย่าเพิ่งไปโฟกัสกับเรื่องของความรักจะไปจะห้ามไม่ให้ไปโฟกัสกับเรื่องงานซะละอย่าเพิ่งไปโฟกัสกับเรื่องของความรักเพราะเข้ามาก็ยังไม่ได้ดีมากค่ะ เว้นไปก่อนเดือนนี้เป็นเดือนที่ ถึงจะมีคนเข้ามาคุยได้แค่เพื่อนเท่านั้นเลยนะคะห้ามถลำลึกเด็ดขาดห้ามปล่อยกายปล่อยใจห้ามปล่อยตัวไปเลยห้ามเพราะมันจะมีปัญหาตามมาภายหลังซึ่งเป็นปัญหาวุ่นวายยุ่งเหยิงจนคุณรู้สึกว่ามันอีลุงตุงนางแบบมันอาจจะไม่ได้เป็นแค่รักสามเศร้าห้าเศร้าหกเศร้ายังได้เลยอะระวังหน่อยนะคะส่วนคนที่แอบชอบ ถ้าคุณรู้สึกว่ามันทำอะไรไม่ได้ก็ไม่ต้องทำอะไรกับความสัมพันธ์ปล่อยปล่อยมันไปก่อนนะปล่อยความสัมพันธ์นี้มันไปก่อน ถ้าสมมติว่าตัวเรารู้สึกว่า เรามีความสุขกับการมีเขาอ่ะเราก็คีปความสัมพันธ์ไว้แบบนั้นมองมองความสัมพันธ์เป็นแบบนั้นว่าโอเคเราเป็นความสุขของกันและกันแค่นั้นก่อนเพราะว่าในเดือนนี้ไม่ว่าคุณจะพยายามทำอะไรกับความสัมพันธ์ก็ตามคือมันยังไม่มีแนวโน้มว่ามันจะดีขึ้นหรือก้าวหน้ามากขึ้น และถ้าคุณทำอะไรไปในตอนในตอนนี้อ่ะมันก็จะกลายเป็นว่า ไม่มี reaction อะไรทั้งสิ้นเท่ากับคุณเหนื่อยฟรีเหนื่อยเปล่าพยายามเก้อแล้วก็ยิ่งท้อใจยิ่งถอดใจยิ่งรู้สึกว่าไม่น่าเลยรู้งี้รู้งั้นอย่างเงี้ยค่ะมันกลายเป็นปัญหาแบบนั้นเพราะฉะนั้นสำหรับคนที่โสดเลยเนี่ยตัดทิ้งนะคนที่แอบชอบ เราอย่าเพิ่งเริ่มต้นมีปฏิสัมพันธ์กับเขาคุณอาจจะเผลอไปชอบคนที่เขามีเจ้าของอยู่แล้วก็ได้เพราะว่าตอนนี้ตัวเขายังดูเหมือนจะเคลียร์เรื่องของตัวเองไม่จบยังไม่เคลียร์ยังไม่ได้จัดการปัญหาของตัวเองนะคะเขาอาจจะแค่เหมือนไม่ได้ทำตัวโสดนะเขาก็ทำตัวของเขาเฉยๆแต่เราอาจจะไปถูกอกถูกใจหรือว่ารู้สึกว่าถูกชะตาเขาแล้วก็ชอบเขาทีเนี้ยเขายังไม่ได้เคลียร์เรื่องของตัวเองถ้าเราเข้าหาตอนนี้มันจะกลายเป็นปัญหาขึ้นมาเหมือนกันนะคะรอเวลาไปก่อนสำหรับคนที่กำลังแอบชอบส่วนใครที่เช็คประวัติดีแล้วว่าเขาไม่ได้มีใครจริงๆถ้าคุณจะเข้าหา คุณลองสังเกตพฤติกรรมก่อนเพราะคนนี้เป็นคน เปิดใจยากแบบยากโคตรโคตรยากสุดๆยากแบบไม่มีอะไรมากั้นขวางได้กำแพงคือสูงสูงนึกว่านึกว่ากำแพงเมืองจีนคือสูงมากแล้วก็ แทบจะมองไม่ออกเลยว่าจริงๆแล้วเขาเป็นคนแบบไหนคุณเจอเขาในแต่ละครั้งเขาจะมีพฤติกรรมมีความคิดมีการแสดงออกที่มันเปลี่ยนไปและแปลกไปแตกต่างกันไปเลยค่ะมันมันดูเหมือนว่าเขาสามารถละลายตัวไปกับสภาพแวดล้อมได้หมดเลยอะฉันนึกว่าเขาเป็นจิ้งจกอย่างเงี้ยเอออารมณ์ประมาณนั้นแต่จริงๆแล้วคุณต้องทำความเข้าใจเขาให้มากขึ้นสังเกตพฤติกรรมสังเกตการเปลี่ยนแปลงในแต่ละช่วงเขาอยู่กับสังคมแบบนี้ทำไมเขาถึงเป็นแบบนี้แล้วเขาจะมีอะไรที่แตกต่างไหมต้องสังเกตให้ได้มากที่สุดแล้วคุณจะเข้าหาเขาได้ตรงจุดซึ่งมันจะทำให้เขาปลดล็อก แล้วก็เปิดใจให้คุณง่ายขึ้นแต่ว่าการจะไปคืบหน้าไปเป็นคนคุยเนี่ยใช้เวลานานนะคะไม่ใช่ในหนึ่งเดือนแน่นอน กับคนนี้คือยากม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 ากจนแบบปวดหัวเลย อะ ความรักสำหรับคนมีคู่กันบ้างดีกว่ามีคนคุยแล้วก็มีแฟนแล้วเนาะ โอ้โห <laughs> อะไรกันเนี่ยทำไมทำไมเรื่องงานของคนอ่าคนเกิด ไม่ใช่คนที่อยู่ราศีพฤษภเนี่ยเรื่องงานดีเรื่องเงินจริงๆก็ดีทำไมเรื่องความรักมันไม่ดีเลยจริงๆนะเรื่องความรักเนี่ย ไม่ว่าคุณจะมีไม่ว่าคุณจะโสดหรือคุณจะมีคู่อ่ะคืออ่ะสำหรับคนมีคู่คือมีระยะห่างเกิดขึ้นแน่นอนค่ะอาจจะมีเวลาให้กันน้อยไม่ค่อยได้เจอกันไม่ค่อยได้คุยกันไม่ค่อยได้มีปฏิสัมพันธ์กันไม่ค่อยได้ใช้เวลาร่วมกันคุยกันทุกวันแต่ว่าน้อยลงเหมือนปกติอย่างน้อยๆทุกวันเนี่ยจะต้องคุยกันแบบเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนนี่อาจจะเหลือแค่แบบเช้ากับก่อนนอนเช้ากับก่อนนอนกลางวันเนี่ยต่างคนต่างหายไปมีเรื่องที่ต้องรับผิดชอบของตัวเองเริ่มมีระยะห่างเกิดขึ้นในความสัมพันธ์มากขึ้นจนมีคนใดคนหนึ่งมันต้องมีคนใดคนหนึ่งที่รู้สึกแบบน้อยใจอ่ะซึ่งมันเอียงมาทางเรามากกว่าเราจะรู้สึกว่าไม่มีใครสนใจหรือไม่มีใครใส่ใจความรู้สึกของเราเลยเนาะแล้วพอหันมามองความสัมพันธ์ปุ๊บนี่ไง ขนาดคนรักอยู่ด้วยกันทุกวันเจอกันทุกวันคุยกันทุกวันหรือคนคุยที่คุยกันทุกวันเขายังไม่ให้ความสำคัญกับเรื่องของเราเลยแล้วเป็นช่วงที่เซนซิทีฟมากค่ะยิ่งคิดมากยิ่งน้อยใจยิ่งรู้สึกเครียดกับอะไรสักอย่างหนึ่งจะปลีกวิเวกหนักมากไม่อยากเจอไม่อยากคุยไม่อยากพบปะกับใครทั้งสิ้นอยากอยู่เงียบๆอยากอยู่นิ่งๆอยากอยู่คนเดียวแล้วก็เริ่มรู้สึกว่า ทำไม ทำไมฉันถึงจะต้องอยู่คนเดียวทำไมฉันถึงจะต้อง เออทำไมฉันถึงไม่มีใครอยู่เคียงข้างทำไมฉันถึงไม่มีคนเข้าใจบ้างค่ะมันกลายเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นกับพวกคุณนะคะสำหรับคนที่คุยอยู่เนี่ยจริงๆแล้วถ้าคุณรู้สึกว่าเออเขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับคุณบางทีบางเรื่องเนาะเราไม่รู้หรอกว่าที่เขาไม่ให้ความสำคัญกับเราหรือว่าเขามองข้ามเราเนี่ยมันเป็นเพราะปัญหาที่เกิดขึ้นในเรื่องส่วนตัวไหมเราลอง support ความรู้สึกบ้างเนี่ยคุณคิดแทนเขาทุกเรื่องเลยมันก็เลยกลายเป็นว่าพอคุณคิดแทนเขาปุ๊บคุณก็จะเชื่อว่าไอ้สิ่งที่คุณคิดนี่แหละมันน่าจะเป็นสิ่งที่เขาคิดแล้วคุณก็เลยจะเข้าใจว่าเขาอ่ะไม่ได้ให้ความสำคัญไม่ได้ใส่ใจกับความสัมพันธ์ของคุณนะคุณกำลังจะตัดใจแล้วบางทีนะก็มีคำพูดที่มันเป็นแนวแบบประชดตัดพ้อน้อยใจอะไรต่างๆพวกนี้จนกลายเป็นอีกฝ่ายก็งงว่าเฮ้ยฉันเหนื่อยเรื่องงานมาฉันมีปัญหาเรื่องนั้นเรื่องนี้มาทำไมเธอถึงจะต้องมากดดันฉันแบบนี้ด้วยนะอ่ะมันก็เป็นความเครียดอีก step หนึ่งขึ้นมาทำให้ระยะห่างเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมอีกนะคะต้องระวังหน่อยนะ ถ้าคุณได้มีการพูดคุยได้มีการทำความเข้าใจกันจริงๆว่าเออช่วงนี้มันมีปัญหาอะไรไหมมีเรื่องเครียดอะไรหรือเปล่ามีเรื่องอะไรที่ไม่สบายใจแน่เลยใช่ไหมเราเป็นห่วงนะเธอบอกเราได้เพราะว่าบางทีอ่ะถ้าเธอไม่พูดเลยอ่ะแล้วเราเผลอเอามาคิดเองอ่ะมันก็อดไม่ได้ใช่ไหมที่เราจะต้องคิดเองเออใช่ไหมเราก็บอกเขาไปตามตรงเลยเขาจะเข้าใจเรามากขึ้นและบางเรื่องเขาก็จะบอกเราอันไหนที่เขาพอจะบอกได้เขาก็จะบอกนะคะส่วนคนที่เป็นแฟนกันเนี่ยคุณคุณบางคนอยู่ด้วยกันแล้วเนาะคุณก็เติมความหวานให้กันบ้างให้เวลากันบ้างมีกลับไปมีความสุขกลับไปทำกิจกรรมเล็กๆน้อยๆที่เหมือนแบบจะกินข้าวจะดูหนังหรือจะทำอะไรก็ได้ร่วมกันบ้างคุณจะได้รู้สึกว่าเออมันไปกระตุ้นความรู้สึกดีๆที่เราเคยมีให้แก่กันไม่ใช่ต่างคนต่างใช้ชีวิตอยู่อยากจะใครจะอยู่แบบไหนก็อยู่เธอจะอยู่ชั้นบนเดี๋ยวฉันอยู่ชั้นล่างเงี้ยต่างคนต่างทำกิจกรรมตัวเองต่างคนต่างอยู่กับโลกของตัวเองจนกลายเป็น มีก็เหมือนไม่มี เดี๋ยวแบบนี้มันจะกลายเป็นว่าเริ่มคุ้นชินกับการไม่มี <coughs> เราจะเริ่มมีข้อเปรียบเทียบ ว่าเฮ้ยมีแฟนกับไม่มีมันต่างกันยังไงแล้วเราจะเริ่มมีการผลักกันออกไป ถ้าเราเริ่มกลับไปเติมความรู้สึกดีๆให้แก่กันมีเวลาให้กันมากขึ้นสถานการณ์จากที่มันดูตึงๆแบบนี้มันจะค่อยๆเริ่มดีขึ้นนะคะมันก็จะค่อยๆกระชับความสัมพันธ์ได้มากขึ้นแล้วก็มีโอกาสที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้แต่อาจจะใช้เวลานิดนึงเพราะว่าเหมือนพวกคุณสะสมปัญหาตรงนี้มาระยะหนึ่งแล้วถ้าคุณจะให้มันหายดีในหนึ่งเดือนก็น่าจะยากหน่อยอาจจะกินเวลาไปประมาณสองเดือนสามเดือนแต่มันจะดีขึ้นอย่างแน่นอนนะคะไม่ต้องกังวล เดี๋ยวเสจะขออนุญาตใช้ไพ่ซิมโบลในการขอคำแนะนำเพิ่มเติมสำหรับชาวราศีพฤษภนิดนึง มาดูซิว่าซิมโบลอยากให้คำแนะนำอะไรกับชาวราศีพฤษภกันบ้าง โอ้ โอเค จะบอกว่าในในเรื่องราวต่างๆในชีวิตของคนเรานะคะมันก็จะมีบ้างที่เราจะเจอเรื่องอะไรที่มันแบบ เรื่องที่มันเป็น toxic เรื่องที่มันเคยเป็นปัญหา เรื่องที่มันทำร้ายจิตใจ เรื่องที่มันทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่มีคุณค่า เราไม่มีความสำคัญ ทุกคนที่เกิดมาบนโลกนี้ล้วนแล้วแต่มีคุณค่าในแบบของตัวเอง ความเก่งความสามารถ ความรู้อะไรต่างๆ คนเรามีความมีความสามารถเหมือนเหมือนกัน แต่แค่คนละรูปแบบกัน อย่าด้อยค่าตัวเอง เพียงเพราะเราไปเห็นคนที่เขาเก่งกว่าในสิ่งที่เราชอบเราอาจจะไม่ได้เก่งในสิ่งที่ตัวเองชอบ แต่พรสวรรค์ของเราอาจจะเป็นเรื่องอื่นที่เราคิดว่าเราไม่ชอบมันก็ได้ ลองศึกษาลองทำความเข้าใจกับตัวเอง เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณหาทางหาทางของตัวคุณเองเจอ คุณจะรู้เลยว่าคุณก็มีความสามารถ มีความเก่ง มีความพยายามที่มันไม่ได้ต่างจากคนอื่น มีโอกาสที่จะเติบโตก้าวหน้า หรือมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ไม่ต่างจากคนอื่นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นในบางเรื่องคุณอย่ามองข้ามความสามารถของตัวเองนะคะ และในบางครั้งคุณก็ต้องขอบคุณตัวเองให้กำลังใจตัวเอง อย่ารอให้คนอื่นทำให้คุณอยู่ฝ่ายเดียว คุณจะต้องเป็นคน support ความรู้สึกของตัวเองด้วย เพราะว่าบางครั้งถ้าสมมติว่าคุณมัวแต่ไปพึ่งคนอื่นเนี่ย เวลาที่คุณกำลังดิ่งกำลัง down มากๆ คุณจะไม่สามารถดึงสติตัวเองกลับมาได้เลย และถ้าในขณะนั้น คนที่เราพึ่งพาอาศัยเขาในเรื่องของความรู้สึกไม่ว่าง มันจะทำให้เรากลายเป็นคนที่เหมือนคนที่เป็นโรคซึมเศร้าอะค่ะ คือคิดในขณะหนึ่งแล้วตัดสินใจทำเพราะเราไม่มีสติยั้งคิด เราจำเป็นที่จะต้องพึ่งตัวเองให้มากขึ้น กระตุ้นความคิดในเชิงบวกของตัวเองให้มากขึ้น จริงๆแล้วคุณเป็นคนที่เก่งแล้วก็มีความสามารถมากๆนะคะ ไม่ได้มีศัตรูไม่ได้มีคนที่เกลียด แต่คุณเป็นคนที่ไม่ค่อยเข้าสังคมเพราะรู้สึกว่ามันอึดอัดลำบากใจ ก็ปรับพฤติกรรมตัวเองตรงนี้นิดนึง ทุกคนพร้อมที่จะโอบกอดน้อมรับ แล้วก็พร้อมที่จะเรียนรู้รู้จักคุณเหมือนกันนะ เสก็เป็นกำลังใจให้ชาวราศีพฤษภทุกคนเลยนะคะ ขอให้ทุกๆเรื่องผ่านไปได้ด้วยดี พบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ